ไปเป็นสต็อปไว้ก็ให้ถ่ายต่อให้ต่อ
สวัสดีจ้า มื้อนี้วันที่ 8 ธันวาคม 2559 พ่อแซบพาครอบครัวมาเที่ยววัด เทพนิมิตรวัดภูค่าวนะคะ หุ่นแซบลับ วัดนี้ก็เป็นวัดที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดของจังหวัดกาฬสินธุ์ อายุ 2,500 กว่าปีละ นี่ กำลังขึ้นไปไหว้พระแซบรับใจมา หุ่นไม่ตื่นเลยพอเพิ่นอมเพิ่นไป นี่บรรยากาศรอบวัด ต้นไม้หลาย
เจดีย์เชิญมาเที่ยวกาฬสินธุ์นะครับ ปีใหม่แล้วเชิญมาเที่ยวกาฬสินธุ์นะครับ
หลายคนมาเที่ยวผ่านไปผ่านมาเขาก็แวะวัดนี้
ฝากไปทางเจดีย์ไหมศาลาไหมนั่น เจดีย์เนี่ยนะ
นี่มีเจดีย์ใหญ่นี่ทางขึ้น
มันเขียนมา จะต้องไปก่อนก็ได้ วัดนี้คือคนไทย
อันนี้ศาลาไม้ ทรงเสือเที่ยง5 โมงกว่า
เอาไม้ขึ้นมาจากลำน้ำปาวเขื่อนลำปาว
แดดร้อนจังหน่อย พ่อคนฟ้าเสียบนอนอาปากสวออยู่ นี่มีแต่ไม้โบราณไม้ขึ้นมาแต่เขื่อนลำปาว นี่นะคะวัดงาม วัดโบราณมีเจดีย์ใหญ่นำ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งเจดีย์
สวยมาก
บรรยากาศ เย็นต้นไม้หลาย เย็นสบาย นักท่องเที่ยวก็มาประจำ ส่วนมากก็เป็นนักเรียนนักศึกษามาทัศนศึกษา นะคะ อันนี้เป็นเจดีย์ทางเข้าเจดีย์ใหญ่ เบิ่ง นี่ไม้แกะสลัก อันนี้เป็น
ต่อไปก่อนก็ได้ แอบต้องกินแล้ว
ปุ่น คอหักคอคด ในทางขึ้นศาลาไม้ศาลาไม้เก่า
เชิญมาไหว้พระนะครับ
อันนี้ลายประณีต ไม้ใต้น้ำเขื่อนลำปาว
พระมงคลเศรษฐี ต้นเป็นระลึก
มีพระใหญ่ แล้วก็ ผ่านไปผ่านมาก็เชิญมาแวะกราบพระอยู่วัดนี้นำเด้อจ้ะ แซ่บตื่นแล้ว
อากาศปูแล้วลูกนะ
อันนี้บรรยากาศรอบวัด
มาแล้ว
เบิ่งกราบพระแล้วก็จะพาไปเบิ่งเจดีย์เนาะค่ะ
พระสวยมากๆครับ ศาลาไม้ได้มาจากเขื่อนลำปาวนะครับแต่ละต้น ปัจจุบันหายากมากหาไม่ได้แล้ว อากาศปูกันเริ่มถึงมาแล้วทุกจ้าปู
แซบกลับก่อน
จ้า บ๊ายบายบ๊ายบายแม่กลับก่อนด้วยจ้า
นอนตื่นหือ ติดพ่อ ไม่มาหาแม่เลย
มาไหว้พระกับคุณพ่อพ่อพาไหว้พระนะ
แซบกลับก่อนนะจะให้แม่แซบกลับ
ครับครับครับ
เปลี่ยนกันกลับ
ครับครับ มันอย่างนั้นแล้ว
เสียงรถบัส
ไปหมดเลย
เล็กน้อยมาหลาย อันนี้เป็นบาน ไม้แต่ละบานอ้อมศาลา แกะสลัก เป็นลายน้ำผู้บริจาค สร้าง
วัดภูข้าวกาฬสินธุ์นะครับ
ตูน
บ๊ายบายกล้องทักทายทักทาย ทักทายนะ
แซบตื่นนอน
ทักทายพี่ๆนะคุณลุงนะคุณลุงคุณป้านะ คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาเชิญมาเที่ยวนะคะ
องค์พระใหญ่
ดูบานประตูใหญ่มากนะครับนี่คือประตูหนึ่งบาน นี่คือความหนาประตูหนึ่งบาน
มีไม้
ความหนาประตูหนึ่งบานนะ
เก่า
ไม้จากเขื่อนลำปาว สร้างวัดนะครับ แอบตื่นแล้วค่ะยังงงๆอยู่
เดี๋ยวเราย่างไปเบิ่ง ไปกราบเจดีย์ต่อนะคะ
แล้วก็ปาดแต่ดูกว้าง
นี่ อันนี้ทางเฮาเจดีย์ เฮากราบพระแล้วพระใหญ่แล้วเฮาก็มากราบเจดีย์ มีสวนพุทธศาสนา อันนี้เจดีย์ใหญ่แสงสะท้อนจังหน่อยเนาะจ้ะ เดี๋ยวจะมี นี่ เจดีย์ใหญ่เพิ่งสร้าง
กวักมือเรียกนะลูกเอ้ยทักทายบ๊ายบายบ๊ายบายกวักมือเรียก
เบิ่งเสียเป็นนางง เสียบตื่นมาเสียบเปลี่ยนมองบ่เหรอ แม่กับพ่อพามาแต่เหลือนี่
จ้าปู่แล้วจ้าปู่แล้ว
นี่เจดีย์ใหญ่ค่ะ นี่สวย
สวัสดีแฟนคลับเร็วสวัสดีแฟนคลับสวัสดีแฟนคลับสวัสดีจ้า
มีวัดงาม ประตูทางเฮาเจดีย์นะคะ แกะสลัก ไม้อันนี้ก็ไม้มาแต่เขื่อนลำปาว
เย็นๆค่ะตอนนี้อากาศกำลังเย็นมาก
ลมเย็นสบาย
สบายจังเลย
เสียมีห่างจากพ่อเลย พาไปกราบพระ ทางเฮา
นะครับ ในสู่ห้องเข้ามา พระมหาเจดีย์นะครับ
มาแล้ว ภายในเจดีย์
ดูรับบริจาคนะครับ
มืดจังเลย
นั่งกราบกับพ่อเร็ว
หลวงพี่กำลังทำความสะอาด
พายกวาดไปเลยหมุนไปเลย
กวาดแล้ว
ทุกชั้นจะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ มากราบปู่กันแล้วกราบปู่กับพ่อกัน ไปพักไปพักไปพักก่อนนี่พ่อก็อยู่นี่พ่อก็อยู่นี่ พ่ออยู่นี่มาพักไปพักไป มาก่อน ว้ายเป็นนอนเมื่อ ดูพ่อนี่ดูพ่อนี่กราบแล้วพ่อดูพ่อกราบนะ ทิพไปดูป้านี่เด้อ ดูป้านี่เด้อ
กลางต้นไม้
ครูบาครับ มณฑปนี่ไม่ซักอยู่บ่ครับ
ไม้ลงเลง
อ๋อ
ไม้ลงเลง
อ๋อไม้ลงเลงครับ
ไม้เนื้อหอม
อ๋อครับ
หายากเลย
แม่นครับเป็นงามๆสีงามๆครับ
มาดูบ่ได้โย
บ่ครับผมเป็นคนกาฬสินธุ์นะครับผมค่อยได้อยู่บ้านเป็นคนสามชัยครับ
เออ
ที่เขาจังหวัดก็เลยแวะกราบ
โอ้ดี
มากราบปู่ด้วยลูกเร็ว หาพ่อได้ ครับ อ๋อ อ๋อ วันที่เท่าไหร่ครับอาจารย์ วันที่ 11 ครับผม หาโอกาสนะครับผม มากราบปู่แล้วกราบปู่แล้ว จ้า มาจ้านะ มากราบพ่อกราบพ่อ
ป้าอุ้มเนาะ
พ่ออุ้มมาอุ้ม
พ่อพาไปเบิ่งช้างกับนก
ห้องช้างห้องช้าง ห้องช้าง ทุจ้าทุจ้าปู่ก่อนพ่อถึงจะพาไปทุจ้าปู่ก่อนทุจ้า
สาธุก่อนลูก
สาธุก่อนสาธุก่อน
สาธุก่อน แม่จะพาไปเบิ่งช้าง
พ่อพาไปเดี๋ยวพ่อพาไปทุจ้าสาธุก่อน สาธุสาธุสาธุเดี๋ยวพ่อสาธุก่อน
วันนอนไม่เต็ม สร้างพระพุทธรูป
ห้ามเหยียบ
ใหญ่
ประตู
อันนี้กำลังก่อสร้างยังไม่แล้วนะคะ มาถ่ายฮ่มดิมันจะเห็น อันนี้มันแดด อันนี้ นี่พระพุทธรูปองค์ใหญ่
สวยมาก
นี่ฮากไม้ ฮากต้นเพิ่นนี่เพิ่น ต้นจิก นี่ฮากต้นจิก ต้น